ใช้ยุงเหรอใช้ย bon ุงเหรอสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อป้าลุงตอนเศร้าเศร้าตื่นนะบอลูกบอตื่นบอลูกบอตื่นแล้วตื่นแล้ววาสนาเม่ตุ้งเน่าตุ้งเน่าตุ้งเน่าอุ้ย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 ว้า Nó bơ nè Mà chân nhau ngon nè chân rồi bé, à. Ngam mà lụng này ngam bô, uhm, Mừng hả mì mừng này, ngam thẹn này งามเท mm ้อืมเมเอเมโดยนีของลาก็มีนี่นตูปุกห้เนี่ของหลาก็มีนะนะมี่นี่น, mm นี่นี่นี่นีตูปุกห้ปีใหม่มลูกบ่งามบงามบ่อืมงามเทนี้นี่ thế nè Chứ bị nôn nè bị nôn nè bị nôn như hình ý nè nằm Nào bó Má ui, tôi mì nhay mì nhay thế này, ui, ui, ui xì sí, anh đục nè xì pha xì chăm phu tổ nè vào được pha xì pha xì pha gặp gì chăm phu nghe được vào được tổ là xì chăm phu này xì sí, pha này sí, pha này nọ มาสนะมาสนะเฮ้ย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 มวนพ่อไปบุนเมื่อคืนน่ละลระมวนพ่อมวนพ่อขี่จริงอ่ะหืมจริงมาลูกบอกจริงเนี่เออมวนบ่หมม,มวนบ่อีิราขีก่กับไพรกับกับผ้ากับพิงบ่ บาลยขี่กับไอ้ภากับไอ้พิงมาลูกบ่มวนมาลูกบ่มวนไปว้อไปอีกนะไปขี่รถเป๊กเป๊กมาลูกบ่เออเป๊กเป๊กใช่รถอีหล่าเลยไปเป๊กเป๊กบ่อีหล่าขี่ไปหาเอ็มพ่อมบ่ ủa nọ chế em đi em em phiến cái hòn cái phiến nhá phiến cái biểu cheng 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 ơ cheng cái pa hòn cái pa đó hòn cái pai hả paai ạ อ่ะเต้นให้แม่ึงน่ะตดตดตดตตตตตด้บุกินได้ลูกเดรดเนี่โดนเปื่อยนะฮะม้วาเแขข้างหลังนะวะแข้เอาพูดแล้วข้างหลัง เห็นบ่อแขเต่าเต่าเอ้ยเต่าสิเต่านะเต่ามันมีสิคะงามบ่งามบ่ของเมย์เดินเด้อน,นี่ของลูกงามบ่ เออแคะใช่แขะนะแข่อยู่ในไหยอยู่น้ำบ่แข่อยู่ในน้ำบ่บ่ย่ยานบ่ยันอยู่บอ่อืมบ่ยานเออเกง่งย่านแต่ปลาบ่าบป่านยานบอปอปอ่ปลานนะย่าย่านเนย Nằm đây xà. Dạ dạ ăn đây. Dạ ăn đi. Dạ nhắn nè. Dạ ăn nhắn ít. Dạ ăn đi, dạ ăn nhắn được. Dạ ăn đi, được. Dạ được. anh ngam mà được tôi đánh ngam mà ngam đi ngam thế đi hắn bà sơn à ơi มื้อนี้แม่สิไปอันงานแต่งเด้อลาอยู่กับพาเด้อลูกเด้อเฮาบ่มีรถเด้อบ่มีรถใหญ่เด้อพ่อบุญบ่อยู่เด้อแม่ขี่รถจักไปเด้ออีลาอยู่กับพาถ่าเลยอีลาอย่างอกแม่เด้อลูกเด้อเด้อยินบ่แม่ว่าอีลาอย่างอกแม่ไดเด้ออยู่กับพาถ่าเด้อโอเคเคบ่ โอเคอย่างอกแม่เด้ออย่าเมมาเด้อได้รเด้ออืมอยู่กับพาถ้าได้รเด้อพาพาขี่รถเด้อเป๊กเป๊กเป๊กเด้ออืมจะอย่างอกเด้อเด้อเมมาอย่าเห็ดหนามบุเจ้าแม่ได้เด้อได้ยอีหล่าเด้อ เพลงมาแม่เด้อเอ้ยแพงนี้อะแพงนี่แพงนี่อมวยแม่นี่อมวยอมยุกแม่นี่เด้ตะมุตะมิอันนี้วะตะมุตะมิบ่นี่ตะมุตะมิอาทิตย์บอนี่โอ้แกมตะมุตะมิแตกไปแล้วอันนี้วะวะมาเลย <c ười> Lúc hồi cháy bao nhiêu Lúc hồi cháy ngang ngang bao ngang bao ngang มีังดูจดกจิ๊บจ,จอกมายูจิ๊บจิ๊บอืมเก่งจิ๊นี่ผม,ปมเปนเก่งแท้นี่มนีเฮ้ยดุแม่ไหนอืมหวเมาว่นอนะตว่ตาวนาตู่มือนี่นะ แปลว่าไปปิดหมักแตงไงแตงแปลว่าแตงแปลว่าไปขี่รถปิ๊กปิ๊กบ่บอได้ย่านบ่คักบ่ลูกบ่อีหลามากบ่มากบ่ขี่รถนะคักคักเด้เดชบ่ยู่คักเดชเดชบ่อยู่บ่อยู่บ่บ่ลุงพัางนู้ขากบ่ คัดเด้โอ้ยออคิดฮอดบอพบุน่ะใช่พอนะคินหอดบอบนะอยกินดฮอดเดะอ้มค <c oughs> ืนบอบาคิดหอดพอบุนคืนบอค <c oughs> ืน กินหอดพ่อเลยว่าอยู่ว่าอยู่กินหอดบ่เข<อ>เข<อ>่าวอยากข่าวบ่ฮะอยากข่าวเดชอยากว่าอยู่กินหอ,อดพ่อนี่ยกินหอดพ่อเลยสิละว่าอยู่พ่อจ๋าเยากว่าอยู่ ป่าป่าคิดนหอดดิเยากมาหนูไหม่เส้เส้ผ่าพอเลยเส้ผ่าพอเลยเส้ผ่าป,ปาน,ะ,าปะ,ปะ,ปะ,นะอารมณ์น้อมมเส้ผ่าพอนี่ยุบอืมอืมโดมมอร์นะโดมมอรนยังหอมอยู่ว่ากินน่ะนะยังนีอยู่วะ นีああ pues mm ่ว hmm ่ะพ่อไปใช้หรอกพ่อไปเบี้ยบ่เบี้ยเออพ่อไปใช้ไปเบี้ยเบี้ยเออไปเบี้ยไปหาเงินซื้อแมมมาลูกบ่แมมพ่อไปหาเงินซื้อแม่มบ่แมมโดยอ่ะอืมกินหอดแล้วบ่กินหอดแล้วบ่ เออบุญบุญไปเลยบอกวายใช่ปะขับรถและนี่บ่โดอืมก็ไพเห็ดไปชันนะบ่ไพ่นอนแบบนั้นนะบ่พ่อบุญบ่พอน,อนอนได้พอหนะบ่บ่อื้อนอนโกนบ่กี่เด้อ อืมวาสนาได้สะ่ะนอน,นได้สะคิด <c oughs> บ่ไม่แม่หนึ่งมะมาปัดแม่หนึ่งมะขอเน่ไม่จ้อยขอเน่กวาขอเน่ขอเน่อเนโอ้ยเก่งจังเด้อขอบใจเด้อขอบใจ ตอนนั้นเน่ตอนนั้นเน่คอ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 เน่ขอเน่ตอนนี้นะขอเน่คอเน่คอเน่ใจแม่ก่อนกับใจเออเปลี่ยนกันมาหรือเปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน biển gắn vào lũ à ngon mỏ nhạc non đấy mỏ ngon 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 nó ghi này ngon Một gần đi về nhà ngư bà gửi đồng hồ một gần đi Hả? Ngu không bà? Uhm. Ngu không tí đâu Ui, kinh nè Kinh nè Đối à? Đối Đối Nhìn nhắc bánh chè nhộn Đối à? Vì hẳn Ui da, đi, Yann, Yann, bì bò Bò, bò cư nì cái bò em Ui bì bò mẹ bò hả Ai, bì Yann, bì dạ hay là dạn phi à gần khương gắm khương nhá hai đâu đâu dạn ơ dạn mèo ghi ta đâu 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 ừ đâu ừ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  No, no. No, no. Hết chính gì rồi? Mama. Anh như mình vàng thì mẹ mừng này. Như mình vàng hả? Hết này lấy như mình vàng hả? Một lộn. Như mình vàng thì mừng nữa quá. No, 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 no. Đi đâu? Có này, có này. Có này, có này, có này. Có này quá. โคเน่กวางงามเนี่ยนีคเน่โคเนอนี่โคเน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 ่เฮ้ยคุณยายแล้ววะอันนี้บอว์คุณยายว่าใส่กระโปรงแล้วนี่นี่บอว์คุณยายวาสนายายวาสนาบอวยายยายเอ้ยคุณยายเอ้ย ย้ายภาชนะเอ้ยโอ้ย <laughs> เลยเฮ้ยร้อนใจปะปลาลูกปลาลูกปะปลาลูกปะ Ba. Chắc. Ngam bò. Ngam bò. Ngam đi. Ngam đi. ไปลูกไปไปอาบน้ำไปอาบน้ำเต็งหนาปะแล้วลูกปไปไปไปหาผ้าไปหาผ้า,า,าเนาะผ้ากุนแมมไปหาผ้าล่งลมมมางไปไปล่างกุนแม่เข้าไป

ยิ้มกันกันคือจ้าก่อนจ้าก่อนจ้าอ้วคือเห็ดหนาบูแท้อ้าวนี่มดักว่าอ้าวไอ้ทดีไอ้แทดีโอเคชนานอพีนพน่น้องเอา้าวก็ตีเม่โบรักกันนะโบรคือตีเม่ โอเคจระเขปาลุงกิปนี่ก็ไปแล้วากาวเข้ามาสบายดีแล้เวเจอกันคลิหนาเลยปาลุงนะลิปนี้ไปแล้วากาวเข้ามาสบายดีจุ๊จ้า <c oughs> <c oughs>